สวัสดีพี่น้อง ว้าว เบิ่งอุ๋งอิ๋งได้ฮวกมาพี่น้อง ฮวกอันนี้ใส่ขี้แล้วเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่ขี้แล้ว เดี๋ยวอุ๋งอิ๋ง เมื่อกี้อุ๋งอิ๋งลวกไปแล้วนะคะ บัดนี้อุ๋งอิ๋งจะปรุงแล้วก็เอาไปหมกเลยเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งจะใส่บักพริกจ้ะ นี่บักพริก แล้วก็ใส่หอมแดงเนาะ ทุบแล้ว แล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะ อันนี้ก็คือสิปรุงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปรุงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะ ผักอีตู่พร้อมเนาะ คือจะคนไปเลยค่ะ อุ๋งอิ๋งเฮ็ดสุกก่อนแล้วเนาะ นี่นะคะ บาดนี้ก็สิใส่เครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อพี่น้อง กินหมกฮวกนำกันจ้ะ นี่ใส่ขี้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ จวดๆ เลยพี่น้อง อุ้ย พุ้นน่ะ ใส่ปลาร้าจักหน่อยนิดนึง นี่จ้ะ หมกฮวกก็ใส่นัวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผงนัวจักหน่อยจ้ะ อันนี้คือพอแล้วเนาะ เดี๋ยวคนค่ะ นี่ คนให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนี่ก็จะไปหมกเลยพี่น้อง นี่ เฮาก็จะไปหมกเลยนะ นี่เฮ็ดสุกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ นี่เห็นไหม ทำสุกแล้วนะคะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมกฮวกจ้า เดือดบุบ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 แล้วพี่น้อง นี่ มาจ้ะ หมกฮวกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ เอาลงเลย เรียบร้อยแล้ว มาพี่น้อง ควนหวยหวย นี่ หมกฮวกอุ๋งอิ๋ง เป็นไงคะ เป็นตาแซ่บบ่ เอ้ย โอ้ คือหอมแท้พี่น้อง หอมมากๆ เลยค่ะ โอ้ มา มากินนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ จวดๆ บ่ อือหือ โฟกัสหน่อยค่ะ พุ้นนะ มาพี่น้อง มาจวดนำกันจ้า พี่น้อง มาจ้ะ มา มาจวดๆ แทนแทนแทน สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะนี่ เป็นได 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 เยี่ยมบ่ เยี่ยมบ่ นี่ อ้าว พ่อ ซูมดิ จวด อันนี้ก้อยดิบจ้ะ ขมๆ อันนี้ที่อุ๋งอิ๋งทำนะคะ หมกฮวก นี่ คิดฮอดป้าป๋าแล้ว ป้าป๋า เอามาให้ป้าป๋ากินนำ อันนี้มีผักแกล้มนะพี่น้อง เบิ่งผักแกล้ม ผักแกล้มร้านส้มตำปากแดงหลายหลายพี่น้อง อ่ะ มา ข้าวเหนียว ก่อนเฮาสิกินลาบ เฮาก็ต้องชูโรงสักหน่อยนึงนะคะ จวดน้ำซ่าด้วยพี่น้อง ข้าวเหนียวตุ้ย มื้อนี้ตากล้อง ให้ป้าป๋าเป็นตากล้องให้ ลูกค้าเพิ่นกำลังเข้าพี่น้อง ก็อย่ากลืนน้ำลายเด้อ
เฮ็ดลาบแซ่บบ่
แซ่บ อร่อยมาก อีกคำหนึ่ง ถือคำใหญ่ๆ ก่อน ว่า หมกฮวกก็ แซ่บบ่พ่อ
เป็นตาแซ่บ
เนาะ เว้ย คุณน่ะ ตัวบักใหญ่ อ่ะ เกือบเข้ม เอา โอเค บ๊ายบาย
ซิมดู
เป็นไงพ่อ
แซ่บอยู่เด้อ หมกฮวก
แซ่บบ่ ชนิดแบบบ่ได้ซิม <laughs> เอ้า
มันบ่ค่อยได้กินเนาะ
แผนกซิม นี่เป็นไง คักบ่
แซ่บอยู่วะ